ที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างนะคะ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยก็ร่วมกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จัดรถครัวสนามเคลื่อนที่ออกโรงครัวสัญจรช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ค่ะ นายสุภกิจโพประภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะพร้อมด้วยพลตรีเชษฐาตรงดี รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และนางจุรีพรโพประภาพันธ์ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรีนำขบวนคาราวานรถครัวสนาม พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ช่วยกันลำเลียงวัตถุดิบนะคะแล้วก็สิ่งของอุปกรณ์ในการประกอบการเลี้ยงอาหาร เช่นข้าวสารไข่ไก่บรรจุภัณฑ์แล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆนะคะลงในพื้นที่เพื่อที่จะจัดทำข้าวกล่อง ซึ่งก็เป็นเมนูข้าวผัดกระเพราไก่ไข่เจียวจำนวน 500 กล่อง แจกจ่ายให้แก่ประชาชนและผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมทั้งร่วมการปล่อยขบวนอสมนะคะเป็นขบวนรถจักรยานยนต์ขนส่งอาหารนำข้าวสารบรรจุถุงไข่ไก่เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ขนมคุกกี้บรรจุกล่องนะคะแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจคัดกรอง และเจ้าหน้าที่ที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมนะคะโดยทีมวิทยากรวงดนตรีกองทัพบกเพื่อประชาชนนั้นก็ได้สร้างการรับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมทั้งช่วยสร้างความบันเทิงเพื่อผ่อนคลายความเครียดให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ โอกาสเดียวกันนี้ก็ยังได้นำสิ่งของบรรเทาทุกข์และก็ข้าวกล่องอีกจำนวน 100 ชุดนะคะไปแจกจ่ายให้กับประชาชนรวมถึงผู้ยากไร้ผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ชุมชน หมู่ที่ 3 แล้วก็หมู่ที่ 4 ตำบลสนามแจง อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทุกคนอีกด้วยค่ะ